โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะ ใน channel บ้านอาคมนะครับเราจะดูดวงให้เพื่อนนะครับผ่านคลิปโดยการใช้ไพ่ Tarot ไพ่ oracle แล้วก็ศาสตร์การทำนายอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันในวันนี้นะครับ topic ของเราก็คือเสน่ห์ของคุณประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรามาดูดวงกันนะครับนึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังเลือกไม่ได้เนี่ยก็กด pause ไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ได้แล้วตามพี่เข้มมานะพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับ กองที่1ครับเป็นกองเรือ กองที่2นะครับเป็นกองม้า และกองที่3นะครับเป็นกองบิชอปครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดที่ time stamp เพื่อเลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ เอาเรามาดูเสน่ห์ของชาวกองที่1กันนะครับกองที่1ของเรานะครับเป็นกองเรือนะครับและ topic ของเราก็คือเสน่ห์ของคุณประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ Nine of Cups นะครับ9ถ้วยครับ ลักษณะของเพื่อนชาวกองเรือเป็นคนที่ชอบสงบสงบนะชอบใช้เวลานะครับอยู่กับตัวเองนะครับใช้เวลาพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ Nine of Cups เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของแบบความสุขนะpleasure นะ pleasure ที่แปลว่าแบบความสุขอะไรอย่างนี้นะ มีความสุขนะครับชอบความสุขบรรยากาศของความสุขนะครับเป็นคนทำงานนะครับตั้งใจทำงานขยันนะครับเรชาริออตนะ แล้วก็มีเสน่ห์นะครับ Nine of Cups เนี่ยเป็นเรื่องของคารมนะเสน่ห์ในเชิงคารมเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาการเจรจาชาวกองนี้ทำได้ดีเลยไม่ว่าเราจะเลือกที่จะไปเจรจากับใครเลือกที่จะไปพูดกับใครคนอื่นก็คืออยากพูดด้วยกับเรา ด้วยกันทั้งนั้น อยากพูดกับเราอยากคุยกับเราคุยกับเราแล้วรู้สึกว่ามันคุยสนุกนะ คุยด้วยแล้วอยากคุยด้วยอีกนะครับนี่คือลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่ามีคารม นะ คารมดีว่างั้นเถอะนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Five of Swords นะมีความเป็นตัวของตัวเองนะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลย นะคือไพ่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่ธาตุน้ำนะโดยเฉพาะ3ใบแรกนะครับมีอิทธิพลเป็นหลักนะ ดังนั้นเนี่ยชาวกองนี้มีเขาเรียกว่าความอ่อนโยนสูง แต่ว่าก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ นะ ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ยังมีความน่ารักนะครับยังมีความ อบอุ่นให้กับคนรอบข้างนะครับเวลาคุยกับใครเขาก็อยากคุยกับเราอีก นะคุยกับใครก็ตามคนคนนั้นก็อยากคุยกับเรา นะพอมีการคุยกัน เขาก็จะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของเรา อันนี้ก็เป็น เสน่ห์ของเราก็อยู่ที่คารม เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่าเสน่ห์ของเราเนี่ยจะสร้างอะไรได้บ้างนะ มีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราในช่วงนี้2ดาบนะ6ถ้วยโอเค อัศวินถ้วยแล้วก็มี Chariot นะครับอัศวินถ้วยกับ Chariot เนี่ยเข้ามาซ้ำนะบรรทัดแรกของเราก็มีนะมาเปิดบรรทัดที่2ก็มีนะต้องบอกเลยว่าชาวกองนี้มีตัวเลือกนะมีทางเลือกให้ได้เลือกแล้วก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่แบบมีเพื่อนเก่ารักเก่านะครับจะมีการ return จะมีการหวนคืน นะเพื่อนเก่ารักเก่าจะรู้สึกว่าเขาชอบปลื้มประทับใจอาจจะมีการ return อาจจะมีการย้อนกลับมาแต่ย้อนกลับมาในที่นี้พี่เข้มขอย้ำว่าย้อนกลับมาให้เราได้เลือก ไม่ได้แปลว่าย้อนกลับมาแล้วต้องเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้นะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะที่เราจะเลือกเขาหรือเราจะไม่เลือกเขาก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของเราเลยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าจาก Active ของเราที่เราได้ทำนะครับ Active Activity การที่เราหยิบจับนั่นนี่นู่นมาทำหยิบจับงานอดิเรกอะไรมาทำนะครับมันทำให้ตัวเราเนี่ยเปล่งประกายมันทำให้ตัวเรามีความรู้ในเรื่องนั้นๆมันทำให้เรามีความเป็นตัวของตัวเองในเรื่องนั้นๆและไอ้สิ่งต่างๆที่เราทำเหล่านี้แหละมันดึงดูดนะมันทำให้เรามีเสน่ห์ มันดึงดูดทั้งคนรักใหม่คนรักเก่า ให้เข้ามารักเราชอบเรานะครับแล้วก็ Knight of Cup Knight of Cup นะครับอัศวินถ้วยทำให้เรามี คารมอะไรอย่างเงี้ยชาวกองนี้เนี่ยความโดดเด่นของคุณก็คืออยู่ที่คารมด้วยนะ อยู่ที่คารมนะครับคารมการใช้คำพูด การหว่านล้อมเสน่ห์อะไรแบบนี้ชาวกองนี้มีหมดเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเสน่ห์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับนะ action อะไรมาทำอ๋อแล้วก็ชาวกองนี้มักชอบขับรถนะถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยโอเคคุณอาจจะมีเขาเรียกว่า มีทักษะการขับรถหรือว่าทักษะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการบังคับเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์หรือการคิดในเชิง mechanic นะคุณจะมีทักษะเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของคุณเช่นกันนะ ของผู้ชายก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของแบบพวก mechanic อยู่แล้วเนาะการขับรถแต่ไพ่เนี่ยค่อนข้างเน้นไปที่รถนะเพราะมี Chariot นะครับหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับการทำงานอีกอันนึงก็คือ ทักษะการพูดการใช้วาจา การเกลี้ยกล่อมนะครับเกลี้ยกล่อมคนด้วยพลังบวกนะ คือ inspire คนอื่นได้ดีนะครับธาตุน้ำเป็นหลัก นะ มีอะไรอีกไหม เป็นคนชอบสะสมของนะ งานหรืองานอดิเรกนะกับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เรามี passion มักจะสร้างเสน่ห์ของเราให้มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นคนที่จะรักคุณนะก็จะอยู่ในเส้นทางนั้นแหละนะใครที่ยังโสดอยู่นะเอาตัวเองไปอยู่ในเส้นทางนั้นคุณจะโสดได้ไม่นานนะเพราะจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเพื่อนเก่ารักเก่าอะไรก็คือจะมาวนเวียนมาป้วนเปี้ยน ขอแค่เป็นสิ่งที่คุณรักนะคือไม่ได้ทำเพราะว่า อุ้ยเราหมายตาณเดชน์อยู่สมมติแล้วณเดชน์เขาชอบตีกอล์ฟอย่างเงี้ยเราก็ไปตีด้วยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทำเพื่อเอาใจคนอื่น แต่ว่าให้คุณเลือกที่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆอ่ะไม่ใช่สิ่งที่คนอื่น เขาทำอยู่แล้วคุณแบบจะไป เอาใจเขาอย่างเงี้ยนะครับ ขอแค่เป็นสิ่งที่คุณชอบนะครับโดยที่แบบไม่ต้องเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับ energy คุณจะดึงดูดคนหลากหลายประเภทเข้ามาให้คุณเลือกนะครับ นะนี่ก็เป็นเสน่ห์ของคุณนะความอ่อนโยนความสนุกสนานความอ้อมอารีที่สำคัญคือ คุณมีคำพูดที่ดีนะทำให้คนหลงเสน่ห์คุณได้ง่ายๆโอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2ของเรานะครับเป็นกองม้านะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือเสน่ห์ของคุณนะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับ The World ไพ่ The World นะครับชาวกองนี้เนี่ยคุณมีจุดเด่นตรงที่ว่า อย่างแรกเลยเนี่ยคืออาจจะเก่งในเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าอาจจะเก่งในเรื่องภาษาอย่างนี้นะครับ ภาษาวัฒนธรรมชาวกองนี้ทำได้ดีมากเวลาที่หยิบจับสิ่งเหล่านี้มาทำนะครับ Five of Wands The Wheel of Fortune แล้วก็ The Sun ลักษณะชาวกองนี้นะคุณจะโดดเด่นเวลาไปคุยกับคนอื่นคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยสามารถไกล่เกลี่ยนะข้อผิดพลาดต่างๆได้แล้วก็ถ้าคุณต้องถึง เวลาที่คุณต้องเผชิญหน้า คุณก็จะไม่กลัวที่จะต้องเผชิญหน้า นะคุณก็จะเป็นคนที่แบบ ไฟ นะเป็นคนไฟเป็นคนต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อ นี่ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ หยิบจับอะไรมาทำก็มักโชคดีคุณเป็นคนที่มีดวงคุณมากับดวงนะ Wheel of Fortune กับ The Sun คิดอะไรอ่านอะไรก็ทำสำเร็จ คิดอ่านอะไรก็มักจะทำสำเร็จไปหมดเลย นี่เป็น ลักษณะของเรานะชาวกองม้า นะครับกองที่2ของเรา มีอารมณ์ที่แบบร่าเริงแล้วก็มีความร้อนแรง อยู่ในนั้น นะ คำว่าร่าเริงเนี่ยคือ The Sun เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของเขาเรียกว่าความร่าเริงความกระปรี้กระเปร่าเต็มไปด้วยพลังงานเต็มไปด้วย energy และเมื่อคุณเต็มไปด้วย energy เวลาทำอะไรเวลาลงไม้ลงมือทำอะไรเนี่ยก็มักจะ สำเร็จ นะ คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณนะอบอุ่นนะ เหมือนดวงอาทิตย์เนี่ยที่แบบสอดแสงนะสาดส่องให้คนอื่นเนี่ยมี The World ขึ้นหน้าแล้วก็ The Sun ประกบท้าย นะประกบ The Wheel of Fortune อีกอันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะดี3ใบ มี Five of Wands น่ะมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่า คุณมักจะต้องเดินหน้าไปเผชิญกับความขัดแย้งเรื่อยๆ เพราะว่าบางทีแบบคุณเติบโตเร็วเกินไปเนาะบางคนเขาก็จะมีความแบบสงสัยก็จะมีความซ้ำแซว บางคนก็อิจฉาอย่างเงี้ยก็มีนะ แต่เราอย่าไปโฟกัสนะให้เราโฟกัสที่การเติบโตและการเดินทางของตัวเองนะเพราะชาวกองนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้นะ unstoppable นะ เรามาดูการวัดเสน่ห์ของคุณมีอะไรอีกบ้างนะจะดึงดูดอะไรเข้ามาในช่วงนี้ King of Pentacles ครับ Knight of Wands ไพ่หกดาบ แล้วก็ไพ่หกเหรียญ ช่วงนี้คุณจะมีนะเรื่องให้แบบได้มีโอกาสได้ทำบุญนะได้เจอการทำบุญได้เจอผู้คน ได้มีการให้ นะ ได้มีการให้ได้มีการช่วยเหลือคนอื่นบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เดินสายทำบุญ มีโอกาสได้เดินสายทำงานนะการงานของคุณจะสร้างเงิน แล้วการงานของคุณเนี่ย มักจะเกี่ยวข้องนะกับการช่วยเหลือคนอื่น คืออย่างน้อยการขายของเนี่ยมันก็ช่วยให้คนได้เจอสินค้าถูกไหม อย่างน้อยก็หนึ่งคือได้เจอสินค้าสองคือ ได้ช่วยเหลือผู้คน นะ แล้วก็ได้แบ่งปันคนอื่นหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การทำงานประเภทช่วยเหลือเลยก็ได้นะแต่การทำงานของคุณนะมันก็ ทำให้คุณมีโอกาสได้แบ่งปัน แบบพอได้ทรัพย์ได้อะไรมาเนี่ยชาวกองนี้ก็จะมีการแบบเดินสายทำบุญนะเร็วๆนี้จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะมี Knight of Wands นะแล้วก็มี6ดาบ เนี่ยเป็นลักษณะของการเดินสายทำบุญมากกว่านะ เพราะว่าไอสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะคืนหรืออยากจะตอบแทนอะไรเพื่อสังคมนะคุณก็จะมีโอกาสนั้นนะครับ ไหนดูซิแล้วมีอะไรอีกนะที่เป็นเสน่ห์ของคุณ9เหรียญ2ถ้วยโอ้คุณจะได้ connection คุณจะมี connection เข้ามาให้คัดเลือกนะ คือจะมีคนอยากทำงานอยากร่วมงานกับคุณนะ2ถ้วยนะคุณจะได้ connection ที่มากขึ้นนะตอนนี้คุณก็เลยมีโอกาสได้คัดคนว่า connection อันไหนดี connection อันไหนที่แบบมาขอให้เราไปทำในเรื่องที่เราไม่ได้อยากทำอะไรเงี้ยเรายังอาจจะยังไม่ได้มีไอเดียเรื่องนั้นเราก็สามารถปฏิเสธได้แล้วก็สามารถคัดได้ว่าเราจะเอาคนไหนเป็น connection หรือว่าเราอยากจะเดินในเส้นทางไหนเนี่ยชาวกองนี้คุณมีสิทธิ์เลือก อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาคุยเข้ามาผูกมิตร ก็จะเป็น connection ที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยมิตรภาพพวกนี้คือไม่เสียหายนะและสำหรับคนที่แบบอยากมีแฟนอะไรเงี้ยช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้เลือกแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเราแบบ 100% นะก็ให้คิดคิดเลือกเลือกดูก่อนเนาะสำหรับคนโสดนะ ก็ลองสามารถเอาไปปรับใช้นะประยุกต์ใช้กลับมาที่เสน่ห์ของเรานะ เรานะเป็นคนโชคดีนะเวลา เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมี The Sun กับ The World เป็นที่รู้จักคนกว้างขวางรู้จักคนเยอะ คุณจะต้องแบบไปเผชิญกับเขาเรียกว่าอะไรไปเจอกับสังคมอะไรที่มันอีลุงตุงนางเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ สิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมักจะนำพาโชคดีมาให้คุณด้วยนะ The Wheel of Fortune ยิ่งได้ขยับยิ่งได้หยิบจับนั่นนี่นู่นมาทำเนี่ยคือ การเงินมันจะงอกเงยนะครับจนกระทั่งคุณสามารถแบบแบ่งปันคนอื่น สิ่งที่ไพ่แนะนำอีกนิดนึงก็คือการทำ charity นะการให้ เขาเรียกว่าอะไรนะให้แบ่งปันนะทำบุญเดินสายทำบุญหรือว่าทำทานอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ นะไม่ได้บังคับแต่สามารถทำได้นะครับโอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเราเป็นกอง บิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเสน่ห์ของคุณประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ โอ้ไพ่ใบแรกออกมาเลยนะเป็นลักษณะของตัวคุณนะ Eight of Swords นะบางคนจะชอบเก็บตัวนะชอบเก็บตัวเป็นคน introvert นะ ก็เลยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นบางคนเนี่ยจะชอบเดินทางภายในนะค้นลึกเข้าไปในใจของตัวเองค้นลึกเข้าไปในสัญชาตญาณของตัวเอง นะ The Moon นะครับบางคนเนี่ยก็จะเดินทางเข้าไปดู เขาเรียกว่าในจิตใต้สำนึกของตัวเองนักเดินทางภายในมักจะมาเลือกกองนี้นะหลายคนที่เลือกกองนี้ก็จะมีเซนส์มีสัมผัส นะแต่ว่ามักจะเป็นคนติดบ้านอยู่บ้านอย่างเงี้ยชาวกองนี้ถ้าเกิดว่าคุณโสดก็อาจจะมีปัญหานิดนึง มีปัญหาตรงที่ว่าถ้าคุณโสดคุณอาจจะโสดนาน อาจจะมีความแบบโสดนานใช่ไหม Eight of Coins 8 เหรียญ ลักษณะของชาวกองนี้จึงเป็นคนที่แบบทำงานเดิมๆซ้ำๆโดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงถ้าเกิดว่าคุณบล็อกตัวเองมากเกินไปคุณปิดกั้นตัวเองมากเกินไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบว่าคนอื่นๆเนี่ยเขา เรียกว่าเขาไม่รู้จักคุณ นะมันก็เลยไม่ได้เป็นการแบบ open choice ให้ตัวเองเท่าไหร่ แต่ชาวกองนี้ถ้าถามว่าแบบ เรามีพฤติกรรมนั้นพฤติกรรมนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรียนจิตวิทยามาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ทำงานกับตัวตนวัยเด็กเป็นเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าความต้องการหรืออารมณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะอะไรปมวัยเด็กอยู่ที่ตรงไหนอะไรเงี้ยชาวกองนี้จะค่อนข้างรับรู้ได้ไวเป็นพิเศษ นะเพราะการทำงานกับตัวเองเนี่ยชาวกองนี้จะเก่ง เรามาดูข้อดีกันบ้าง ไอ้จริงๆเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ข้อเสียนะ <laughs> เสน่ห์อีกอันหนึ่งของคุณก็คือคุณรู้จักเลือกคำพูด Two of Cups เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะคุณก็จะรู้ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์นะ แต่ชาวกองเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่ามันมีปมตรงไหนที่แบบมันยังไม่แก้ ก็อาจจะมี เขาเรียกว่าการปิดโอกาสตัวเองอ่ะ ทั้งนั้นที่ความเป็นจริงแล้วอีกคุณสมบัติหนึ่งที่คุณจะสามารถมีได้อ่ะ Two of Cups คือทักษะการสื่อสารของคุณก็ไม่ได้เสียหายนะ จริงๆเวลาคุณพูดก็ยังมีคนรักนะ แต่ว่ามันจะมีแบบพลังลบบางอย่างที่คุณสื่อสารต่อตัวเองในเชิงลบการไม่เชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวคุณนะ แบบ ปิดโอกาส ทั้งนั้นที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณมีเสน่ห์ทั้งกับเพศเดียวกันและเพื่อนต่างเพศพี่เข้มต้องบอกตรงนี้เพราะว่าไพ่ Two of Cups ตรงนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะของชายหนวดสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะกำลังแบบสื่อสารกันออกแนวจะเป็นเชิงโรแมนติกหน่อยๆนะมันเป็นเรื่องของกิลกาเมชนะ หน้านิทานของไพ่สำหรับนี้เนี่ย Two of Cups เนี่ยเป็นเรื่องของกิลกาเมชนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาว LGBTQ ก็มักจะมาเลือกกองนี้ด้วยเช่นกัน นะ แล้วก็บางทีเวลาที่คุณคุยด้วยหน่อยนึงอ่ะ เขาจะได้กลิ่น นะคนรอบข้างก็จะได้กลิ่น มันทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์ต่อทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม ดูซิเสน่ห์ของคุณมีอะไรอีกบ้างนะ9เหรียญ Queen of Wands สามถ้วยแล้วก็ The Tower นะ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่คุยสนุกนะคุณสามารถให้เวลาคนอื่นให้ความสงบกับคนอื่นได้เวลาใครมาคุยกับคุณเขาก็จะรู้สึกว่าคุณมีความสงบนะ คุณมีความรู้นะครับมีความรู้ความสามารถมีอิสระมี independent เป็นคนอินดี้คือไม่เอาตัวเองไปผูกไปมัดไปอะไรไว้กับคนอื่นมากมายถ้าทำเป็นทำเอง คุณเนี่ยกองสามอะถ้าคุณทำอะไรเป็นคุณจะทำเอง คุณจะไม่ต้องไปนั่งไปง้อไปแคร์คนอื่นเพื่อให้เขามาออก action อะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณอย่างเงี้ย โอเคคุณอาจจะขอความช่วยเหลือบ้างตามความเหมาะสม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วคุณมองแล้วคุณทำเป็นแล้ว คุณทำเอง คุณจะเลือกที่จะทำเองมากกว่า สามถ้วยนะครับสามถ้วยนี่เป็นลักษณะของ คนคุยเก่งคุยสนุกนะ บางคนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบอยู่กับตัวเองอยู่ติดบ้านอะไรเงี้ยเราอาจจะยังไม่ได้ค้นพบ ศักยภาพ เวลาที่เราคุยคนอื่นเขามองว่าเราน่ารักหมดแหละ นะ แล้วก็มี Tower ด้วยคุณเป็นคนตรงๆนะ คือ ถ้า คุยเฉยๆถ้าเป็นคนนั่งฟังคุณฟังสงบมาก แต่เรื่องอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นที่มันหัวใจหลักแบบการสนทนามันอาจจะปลิวไปไกลนอกบทอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่แบบว่าพูดตรงๆจนมันกลับมาอยู่ในบทเดิมได้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่ามี critical thinking เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ critical point อะประเด็นสำคัญอะคือมันเป็น point เรื่องนั้นอะ คุณจะ จับประเด็นได้นะจะแบบ จะแม่นในเรื่องนั้น และช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชาวกองนี้นะมีอะไรดีๆบ้าง Page of Pentacles นะ The Moon มี8ถ้วยแล้วก็มี7ถ้วย ชาวกองนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคุณสามารถmanifest ได้นะ สิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้นะครับ เวลาที่คุณแบบ manifest นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณหลายคนนะที่เลือกกองนี้คุณกำลัง manifest อะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นในชีวิตอยู่ นะและคุณสามารถทำได้จริงในเรื่องบางเรื่องอ่ะคุณมีมันอยู่แล้วคุณมีคุณสมบัติเหล่านั้นอยู่แล้ว นะโดยที่คุณยังไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็ไอสิ่งที่คุณแบบคิดหวังแล้วก็อธิษฐานเอาไว้เนี่ย นะมักจะเป็นจริง ชาวกองนี้นะ มักจะเป็นจริงโดยเฉพาะเรื่องนั้นอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายย้ายถิ่นฐานการเดินทาง ก็จะมีความเป็นจริงเป็นพิเศษ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่แบบ มีการย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะย้ายพื้นที่มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตนะ คุณอาจจะมีโอกาสได้แบบได้ move on ออกจาก comfort zone ที่คุณยืนอยู่ แต่การ manifest เนี่ยก็คือ เมื่อคุณได้สิ่งใหม่ที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ บางครั้งคุณอาจจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลัง เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณทิ้งมันจะคืออาจจะเป็นทัศนคติหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ คุณอาจจะโยนมาไว้ข้างหลัง ทัศนคติความเชื่อเดิมๆที่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งใหม่ที่คุณต้องการ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นนะเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแล้วก็อยู่บนหลักของความเป็นจริงด้วย ย้อนกลับมาในเรื่องเสน่ห์นะชาวกองนี้เนี่ยคำพูดนะเทคนิคการพูดของคุณเนี่ยดึงดูดแล้วก็เป็นคนแบบตรงๆอ่ะคือพูดอะไรแล้วจับประเด็นได้คุณมีความฉลาดในด้านการอยู่กับตัวเอง นะดังนั้นเนี่ยถ้าใครโสดนานก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลนะมันอาจจะเป็นด้านดีของเราก็ได้นะชาวกองนี้อาจจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นนิสัยคือช่างเลือก <laughs> โอเคครบถ้วนนะเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยนะครับ โอเคครบแล้วทั้ง3กองนะครับสวัสดีชาว ท้ายคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ใต้กองคืออะไรนะครับไพ่ใต้กองที่เพื่อนเลือกคือ King of Wands นะครับราชาถือไม้ ลักษณะของเพื่อนๆนะที่มาเลือกเล่น คลิปนี้ ก็มักจะเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ฉลาดมีความรู้ หยิบจับอะไรก็เป็นความรู้ อันนี้ก็เป็นคำทำนายที่ต้องเอาไปแอดกับ เอาไปเพิ่มลงไปให้กับคำทำนายทั้ง3กองของเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading นะคำทำนายที่ได้เนี่ยจึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปในสิ่งที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปเนาะอันนี้เป็นแร่ selenite นะครับ แร่ selenite เขาจะมีความเป็นยิปซัมนะถ้าเอาไปแช่น้ำก็ละลายเอาไปตกน้ำหรือว่าทำตกนี่ก็แตกนะ แต่ว่าเขา clean พลังงานลบได้ดีมากพี่เข้มก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อติดเอาไว้นะครับ รับไปในสิ่งที่ดีๆนะเพื่อนๆนะ โอเคถ้าใครชอบนะคลิปสไตล์นี้นะ Channel บ้านอาคมก็ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆสามารถ support ช่องโดยการกดปุ่มนะ Subscribe ไลค์แชร์ หรือว่าถ้าอยาก support แรงๆก็สามารถดูดวงหลังไมค์ขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มหลังไมค์ได้ตามช่องทางที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง นะ ตามเพจของเรา แล้วก็มีอะไรอีกนะที่เป็นการสนับสนุนอ๋อการกดปุ่ม Super Thanks และการสมัครสมาชิกช่องนะโอเคหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะเพื่อนสามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ให้พี่เข้มได้นะว่าเลือกกองไหนนะทิ้ง feedback เอาไว้ก็ได้ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ